และตอนนี้ก็ถึงเวลาของน้องมินกันบ้างแล้วครับ ดูท่าทางน้องเขาจะกดดันไม่ใช่น้อยเลยละครับ
ขอเชิญทีมต่อไปเลยครับ T1 ครับน้องมินและเทรนเนอร์จอยครับ
สวัสดีค่ะ จอยศิริลักษณ์นะคะ มาเวที The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีแล้วรับรองว่าจอยต้องมากับน้องอีกหนึ่งคนอย่างแน่นอนนะคะ นั่นก็คือน้องมินT1ค่ะ พระเอกเคป๊อปหล่อขนาดนี้ เสียงกรี๊ดแค่นี้เหรอคะ โอเค ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวน้องมินก็คงจะพร้อมแล้ว พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ขอกำลังใจคนดูหน่อยเร็ว
ผู้ชมทางบ้านแล้วก็ผู้ชมที่นี่นะครับขอ กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากครับ
น้องมินตื่นเต้นแล้วก็น้องมินก็ขี้อายนะคะ รับรองว่าคราวหน้าเนี่ยจะพยายามทำให้น้องมินพูดมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้ฝากให้เป็นกำลังใจให้น้องมินด้วยนะคะ อย่าลืมโหวตนะคะ T1ค่ะ
ก็รู้ว่าฉันไม่มีความหมายและพอจะรู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ ยิ่งนานเท่าไรยิ่งหมดหวังเมื่อเธอ ไม่เคยจะหันมองที่ฉัน ไม่ว่าจะทำเช่นไรเธอคงจะไม่รักกัน และก็รู้ไม่นานความฝันที่มีก็คงจบไปแต่ว่าตอนนี้ยังมีเวลาที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาฉุดรั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีหวัง ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจก็ยังฝันไกลและยังคงหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรแค่อยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปอีกแสนนาน ไม่รู้ว่านานเท่าไร กว่าที่ฉันจะลบเธอจากใจ กว่าที่ความทรงจำดีๆมันจะเลือนหายกว่าจะได้รักใคร อีกครั้ง แต่ว่าตอนนี้ยังมีเวลาที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆ
เราต้องเตรียมตัวแล้วนะเพราะว่าต่อจากนี้เราแล้วเข้าใจไหม
มาฉุด รั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีหวัง
ฟังไง
ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจก็ยังฝันไกลและยังคงหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรแค่อยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปอีกแสนนานเมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรตราบใดที่ฉันจะยังหายใจ จะรักเธอไปตลอดกาล
โอ้โห ไม่ใช่แค่หล่อได้ใจนะครับ เสียงร้องลีลาท่าเต้นก็ยังตรึงหัวใจทุกคนได้เลยใช่ไหมครับ
อยากจะขอฟังเสียงดัง ๆ เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าจะรับน้องมินT1ไว้ในอ้อมใจขอเสียงหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
เต็มที่นะครับ
เต็มที่ดีมากเลยอะแล้วก็มีห่วงแค่ตรงนี้เอง เพราะว่าเต้นแล้วเสียงตบมือดัง เราก็จะห่วงตอนที่เขาจะต้อง improvise เสียงสดๆ ซึ่งมันจะต้องฟังดนตรีให้ชัดไม่อย่างนั้นก็จะเพี้ยนทั้งแถบ เราก็ลุ้นว่าแบบพยายามอยากจะเตือนเขาเฮ้ยฟังนะฟังนะ แต่เขารับผิดชอบงานของเขาได้ดีมาก เขาทำได้
ร้องคือเพี้ยนไปนิดนึงอะครับ ส่วนเต้นก็ถ้าจะไม่ค่อยแม่นนะครับ ยังมั่วเอาหน่อย ทำเต็มที่แล้วครับ ช่วยให้คะแนนด้วยนะครับโหวตT1ครับ
โอ้โหยเต็มที่ขนาดนี้ก็ช่วยเชียร์น้องมินกันด้วยนะครับ
สู้เพื่อป๋าเทพคนเดียว
สำหรับทีมต่อไปนะครับ ขอเชิญพบกับT2ครับ น้องตุลและเทรนเนอร์เทพครับ
สวัสดีครับ เอาละครับ ผมจะให้ท่านรู้จักกับเด็กคนนี้ซะเลยครับ ต่อไปอนาคตไม่แน่จะเป็นนักร้องที่โด่งดังที่สุดในประเทศหรือนอกประเทศก็ได้นะครับ เขาผู้นี้คือ น้องตุลครับผมใช่
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ถูกต้องครับผม ชื่ออะไรครับผม
น้องตุลครับ
วันนี้เรามั่นใจขนาดไหนครับ
1,000,000% ครับ
<laughs> คนเราเนี่ยความสามารถมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
ไม่จำเป็นที่จะต้องมาฝึกมาฝนให้มากมายใช่ไหม
ถูกต้อง
เชื่อไหมว่าเด็กคนนี้ผมสอนปวดหัวจริงเลยครับผม รู้ยังว่าเรานี่หมายเลขอะไรทีอะไร
ที่สองสู้สู้ตายขอเสียงกำลังใจจากคนดูทุกคนหน่อยครับ
เย้
ความรู้เรามีกันอยู่ทุกคนโอเคอย่าเพิ่งชะงดเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังขออ่ะ ไม่ถึงกับอธิบายเอาแบบสบายสบายไม่ต้องเปิดเสียงดังข้างบ้านด่าจะหาว่าไม่เตือนโดนมาแล้วครับเรื่องใครไม่พอละมั่งเข้าเรื่องกันดีกว่าอยากรู้แกลนกระมังมาบอกมาเลยได้ฟังอาจจะไม่เข้าใจถ้าเล่าเองก็คงจะไม่สนุกเดี๋ยวพอจะพักฮุกจะไปครับรับเชิญมาที่นี่ชื่อเด็กนายสอนบอกนามสกุลว่าเป็นเด็กลูกคิดอินตาลีจะมาเล่าให้ฟังท่อนฮุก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 เอ้ากาละครั้งหนึ่งมาตอนที่ผมขึ้นป.5ได้เจอกับครูสาวสวยครูชื่อว่าสนาเป็นเด็กยังตัวเล็กๆจะไม่เคยเรียนอังกฤษวิชาใหญ่ครูจะมาครูวาสนามาสอนหน่อยในบทแรกที่เราเปิดขึ้นมานักเรียนคงเห็นนะจ๊ะว่ามันตัวอะไรมีหนูกับมาแล้วก็ข้างๆใช่ไหมนักเรียนทุกคนตั้งใจสะกดกันตามครูไป หนู ที่ชอบแมว ที่แบบข้างเขา Listen one บทที่หนึ่งแต่งต้องแต่งตัวให้ดีกันนะหนู พิมพ์ก้อนนี้กันอย่าเอาให้แมว จะทุ่งจะเที่ยวก็เอาเป็นข้างเขา Listen one บทที่หนึ่งแต่งต้องแต่งตัวให้ดีกันนะหนู พิมพ์ก้อนนี้กันอย่าเอาให้แมว จะทุ่งจะเที่ยวก็เอาเป็นข้างเขา Listen one บทที่หนึ่งแต่งต้องแต่งตัวให้ดีกันนะหนู พิมพ์ก้อนนี้กันอย่าเอาให้แมว แต่ท่องอย่าเที่ยวก็เอาเป็นข้างเขา Listen one บท ที่หนึ่ง
ล่าเริงสดใสจริงๆนะครับทุกคนคงเห็นเอกลักษณ์และความเป็นตัวตนของน้องตุลกันดีแล้วนะครับ
พวกเราที่สองสู้ๆอยู่แล้วครับช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับต้นกับป๋าเทพที่สอง
โอ้โห
เรามีอะไรผิดพลาดบ้างไหมเวลาหน้าเวทีวันเมื่อกี้ร้องอ่ะมีผิดพลาดไหมมั่นใจไหม
มีผิดพลาดบ้างครับ
มีผิดพลาดเหมือนกันใช่ไหม เรารู้ใช่ไหม แล้วทำไมมันเป็นอะไรต้องไปหัวเราะเห็นมีหัวเราะด้วยอ่ะ
ก็ต้องมีหัวเราะด้วยครับ
โอ้โหเพลงเขาไม่มีหัวเราะแล้วไปหัวเราะงั้นจะทำไงอะลูกเอ้ย แต่ว่าไม่เป็นไรเราเอาความสนุกเข้าไว้ใช่ไหมสรุปแล้วก็โอเคนะ ถือว่าโอเคยอดมากนะทีนี้มันขึ้นอยู่กับคนดูก็แล้วล่ะทีนี้ลูกนะแข่งเข้าไว้
ดูท่าทางเทรนเนอร์ป๋าเทพแม่จะภูมิใจในเด็กปั้นของตัวเองซะเหลือเกิน